สวัสดีครับทุกคนผมโดจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นการ์ดตำนานแบมบิน่าซากุระนะครับผมการ์ดนี้ราคา 110,000 ลูกอมดาวนะครับผมเรามาดูความสามารถของการ์ดนี้กันนะ ความสามารถที่หนึ่งนะครับทุกโอกาสทอยเต๋าของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส 49 เปอร์ชาร์จโล่ทองชาร์จสูงสุดได้2ขั้นนะครับถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ 15 เปอร์นะครับเมื่ออัพเต็ม 30 เนี่ยจะชาร์จโล่ทองเริ่มต้นที่ 50 เปอร์นะครับผมยังอัพไม่เต็มนะเมื่อก่อสร้างหรือตกพื้นที่ของตัวเองก็จะมีโอกาส 45 เปอร์สุ่มสร้างแลนด์มาร์คตรงพื้นที่ว่างที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับผมถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ 20 เปอร์นะเมื่อก่อสร้างเนี่ยก็จะมีโอกาส 60 เปอร์เลือกย้ายไปในแถวความสามารถที่1เนี่ยมีนะครับชาร์จโล่ทอง มีตกเมืองหรือก่อสร้างก็จะสุ่มสร้างแลนด์มาร์คแล้วก็มี เลือกย้ายไปในแถวเมื่อก่อสร้างนะครับผม มาต่อด้วยความสามารถที่2นะครับเมื่อเริ่ม turn ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส 60 เปอร์เลือกย้ายไปตรงพื้นที่ว่างนะครับมีโอกาสนะครับ 50 เปอร์ป้องกันขโมย marble นะถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ 10 เปอร์นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกแลนด์มาร์คของตัวเองก็จะมีโอกาส 80 เปอร์ใช้เอฟเฟกต์ฝันร้ายนะครับเมื่อเราไปตกเอฟเฟกต์ฝันร้ายบนแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะได้รับการยกเว้นนะครับความสามารถที่2เนี่ยมีเริ่ม turn เลือกย้ายไปตรงพื้นที่ว่างมีป้องกันขโมย marble แล้วก็มีเอฟเฟกต์ฝันร้ายนะครับ เส้นเล่นก็มีนะครับ Paint Board Copy จี้นี้หลายคนก็คงมีกันนะเพราะว่า login ครบเนี่ยก็จะได้จี้นี้มาฟรีๆเลยนะครับคนที่ทำอีเวนต์เนี่ยเหมือนจะต้องเสียเงินซื้อจี้นี้นะความสามารถของ Paint Board Copy นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับก่อสร้างแลนด์มาร์กเนี่ยก็จะมีโอกาส 45 เปอร์ที่เราจะได้แลนด์มาร์กด้วยนะถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ 10 เปอร์นะครับเมื่อเกิดคำเตือน victory จากฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะมีโอกาส 90 เปอร์ขังคุกฝ่ายตรงข้าม 1 ครั้งนะครับผมเมื่อตกแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะมีโอกาส 70 เปอร์นะครับหลังจากจ่ายเงินค่าทาสีก็จะทาสีแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามมาเป็นของเรา 2 turn นะทีนี้นะครับมีโดรนก๊อปปี้มีการวิ่ง 1 ครั้งแล้วก็มีทาสีนะ จีที่2นะครับ หมวกอัศวินไทเทเนียมจี้นี้เป็นหมวกคุมเต๋าป้องกันการบังคับย้ายแล้วก็มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายให้นะครับผม จีที่3นะเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนเทศจีนี้มีเดินหน้าถอยหลังแล้วก็วาร์ปแล้วมีเนเทศนะครับใช้ได้2ครั้งด้วยนะ ส่วนจี้ที่4นะครับยานอวกาศคาร์บอน double wing นะจี้นี้นะครับเมื่อสร้างแลนด์มาร์คหรือตกแลนด์มาร์คเนี่ยก็จะมีโอกาสสร้างหลุมดำเชื่อมต่อนะมีเบิ้ล32 เปอร์ให้เมื่อเบิ้ล3ครั้งภายใน1 turn เนี่ยก็จะมีโอกาส 85 เปอร์ไปที่ไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าตำนานแบมบิน่าซากุระราคา 110,000 ลูกอมดาวเอาไปเล่นแล้วมันจะ คุ้มค่าหรือเปล่านะครับผม มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
Immortal Sis ปะมีการวิกไหมเนี่ย อ๋อมีการวิกนะแต่อยู่ในไพ่ทะโลมีนั่นลักนะปั๊บลูก ปั๊บ เขายังไม่ได้เลือกนะเพราะว่ายังไม่ถึง turn เขาปั๊บไม่สุ่มสร้าง landmark นะ เบิ้ลไปก่อนนะครับเบิ้ลไปก่อนยังไม่ warp ยังไม่ warp เราสุ่มสร้าง landmark ไหมลูก มับ เอ้ยสร้าง2 landmark เหมือนจะ ถูกขังคุกนะแต่ผมสร้างไป1 landmark นะครับ ถ้าเกิดผมสร้างอีก landmark หนึ่งผมเนี่ยมีโอกาสจะถูกขังคุกนะแต่ว่าผมมีโล่ทองนะครับจะไม่โดนขังคุกนะ มา เบิ้ล4ไปนะครับ warp ไหม warp สุ่มสร้าง landmark ลูก ฮึบเรียบร้อย one turn ไปเลย มาเจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
Immortal Sis ปะ
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูก
Immortal Sis นะครับโอ้โห อุ้ยใส่ biker กระต่ายกระต่ายชมพูมาด้วยว้าวว้าวว้าวเขามีเนเทสใช่ไหม มา warp นะครับมีเทสแล้วก็ต้อง warp สุ่มสร้าง landmark ไหมมับ ยังไม่สุ่มสร้าง landmark นะครับยังไม่สุ่มสร้าง landmark มีการบิ๊กไหมเนี่ยมันจะไม่มีนะ เปิดสองก่อนลูก
2
สุ่มสร้าง landmark ไหม สุ่มสร้าง landmark หน่อย มับ เหมือนจะแจ้งเตือนว่า ไอ้ ถ้าสร้างอีกหนึ่ง landmark จะมีโอกาสโดนขังคุกนะ เบิ้ลไว้นะครับ แต่เราไม่กลัวนะเพราะว่าเรามีโล่ทองนะครับโล่ทองในการขังคุกได้ ฟับสุ่มสร้าง landmark อ้าวนี่ไงโดนขังคุกนะแต่ว่าติดโล่ทองนะครับแต่เราก็สุ่มสร้าง landmark จบวิกไปเลยนะครับผม มา เจอกับ ผีเสื้อสมุทร
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
ได้เล่นก่อนนะครับมีการวิกไหมไม่นะครับโอ้โหยังตึง warp ไหมเริ่ม turn ไม่ warp นะครับไม่ warp นะถอยกลับหลังได้ไหมเนี่ย โอ้โหถอยกลับหลังได้นะแต่ว่า ดันออก8ผมกะจะถอย6 โถ่เอ้ย ปั๊บไม่สุ่มสร้าง landmark นะ เบิ้ลไหมเบิ้ลนะครับเบิ้ล
2
ไม่ warp จะโดนใบแดงสุ่มสร้าง landmark ไหม ฮึบโอ้ยกเลิกสุ่มสร้าง landmark เบิ้ลไปทีนึง เบิ้ล3ครั้งไปไหนก็ได้ใช่ไหม มาตรงนี้แล้วกันฟ้าบ ก่อสร้างนะ ปั๊บ เกิดอะไรขึ้น ไม่สุ่มสร้าง landmark นะ ไงเพื่อน ผีเสื้อว่าไง อ๋อผีเสื้อไม่มีเดินหน้าถอยหลังนะครับไม่มีเดินหน้าถอยหลังนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนกะปี้เราไม่ติดนะ
12
ว้า โดนกระปีติดนะครับโดนกระปีติด เปมาไหมเนี่ย
9
ถอย9ทีนึง ฟับ
ฉันแล้ว
โดนกระปีแล้วติดนะ เราจะทำไงดีนะ เราจะทำยังไงดีนะ คือเราต้องจบวิกให้ได้อ่ะ ต้องจบวิกให้ได้ สุ่มสร้างแลนด์มาร์กไว้เนี่ย ปั๊บสุ่มสร้างแลนด์มาร์กโดนกันวิกขังไปเลยนะครับ ไหนเพื่อน ไงจ้าไงจ้า
7
ถอย7ไปหนึ่งมาตัดเมืองเรานะ มับ
เย้
ไงเอ่ยไงเอ่ย
เมืองถูกยึดแล้ว
แปนติด
ตาฉันแล้ว
4M พอใจอยู่พอใจอยู่
ไม่นะ
เราจะเบิ้ลนะครับเบิ้ล ได้นะครับเบิ้ลได้
12
วาบ วาบ ก่อสร้างสุ่มสร้างแลนด์มาร์ค เบิ้ลได้ไหมเบิ้ลได้นะครับถ้าสุ่มสร้างแลนด์มาร์คอีกทีหนึ่งจบเลยนะครับ สุ่มสร้างแลนด์มาร์คไหม มับเรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน
มา เจอกับ เดทนะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เดทมีกันวิกไหมเนี่ย
เย้
เดทมีกันวิกด้วยนะ
ทอยลูกเต๋าเลย
กันวิกด้วยนะครับนี่กันวิกอยู่ในนี้เนี่ยทีเนี้ย โอ้ย <laughs> จะเล่นยังไงล่ะทีนี้6ได้ไหมเนี่ย ได้นะครับถอย6ได้นะ สุ่มสร้างแลนด์มาร์กไหม ฮึบสุ่มสร้างแลนด์มาร์กนะเดี๋ยวเราจะ ถอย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  กับหลังนะครับถอยกับหลัง ปั๊บ ปั๊บ สุ่มสร้างแลนด์มาร์กไหม อึ๊บอ้าวงามไส้เลยทีนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
สุ่มผิดจังหวะนะ
Double 12
เปลวเพลิงมาไหมเนี่ยเปลวเพลิงไม่มา แปนติดนะครับแปนติด ดำวางอย่าเพิ่งน้อยกับหลังใจเย็นเปลวเพลิงมาไหมเนี่ย ต่อยกับหลัง โดนเข้าไปแล้วโดนตีนแมวด้วยโดนเปลวเพลิงด้วยโอ้โหเรียบร้อยเลยทุกคน
ใช้การ์ดป้องกัน
สุ่มผิดจังหวะ <laughs> เรียบร้อยเลย ขโมยบับเบิ้ล ยอมนะครับยอมครับยอมเขายอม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  <laughs> เราถูกขังคุก เรียบร้อยเลยนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะ
โหยเกือบชนะ
มาเจอกับ โครนะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ปั๊บ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นคนที่สองนะ โอ้โหมีการวิกไหมเนี่ย ผมมีดูดด้านหลัง3ช่องนะ7 เปอร์ยังโหด มีสลับหลุม45โอ้ ล็อกเมืองคูณ กันวิก50 เปอร์เอาแล้วเอาแล้วทุกคน
10
จะรอดไหมเนาะเรา
เสี่ยงดวง
ไต้ฝุ่นวับ มา ก่อสร้างนะครับ สุ่มสร้างอะไรมากไหมสุ่มสร้างนะ เบิ้ลไว้
Double 2
วาร์ปไหม <laughs> วาร์ปได้ไหมไม่วาร์ปแล้วกัน ยังไง
ตาฉันแล้ว
ปั๊บ ไม่สุ่มสร้างนะบวกเพิ่มเป็น65 เปอร์ นี้แหละถ้าเรา เบิ้ล2นะครับหรือถอย4อ่ะ
2
แล้วก่อสร้างสุ่มสร้างแลนด์มาร์กเนี่ยเราจะชนะเลยนะครับยังไงมับ เรียบร้อยไปเลย
ฉันคือสุดยอดนัก
มา เจอกับ
มาดูกัน
คีมุนนะครับผมมีการวิกไหมเนี่ยโอ้โหกันวิกก็มานะ มาเราถอยก่อนก็ได้เพื่อนมา
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นคนที่สองนะแม่กะจะจับเล่นคนแรกซะหน่อย จะ one turn ให้หายไปเลย ไงอ๋อไปสร้างแลนด์มาร์กนะโดนก็ปีติดนะครับโดนก็ปีติด ยังไงเอ่ย ถอย12ไปนะครับ ไงจ้าไงจ้า ผมมีกันวิกด้วยนะครับ เราต้องคำนวณจังหวะ <coughs> ในการ วางเมืองให้ดี ถ้าคำนวณไม่ดีนี่ กันวิกขังมานี่แย่เลยนะครับโดนก็ปีติดนะ ไม่มีอะไรนะครับ มา เรา warp ได้ไหมเขาไม่มีเนเทใช่ไหม warp นะครับ warp ก่อสร้างปั๊บสุ่มสร้าง ไปแถวนะ ไปแถวไปแถวปั๊บ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสอง ออกสี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุ้นนะครับถ้าเกิดสุ่มสร้างแลนด์มาร์คปั๊บเนี่ยเราจะชนะนะครับจะทะลุกันวิกเลยนะแต่ถ้าเกิดไม่สุ่มสร้างแลนด์มาร์คเราก็ <laughs> เตรียมตายนะครับมา สุ่มสร้างแลนด์มาร์คไปเลยโอ้โหทะลุกันวิกไปเลยทุกคน
ยอดนักลงทุน
แจ๋ว <laughs> เป็นไงบ้างการ์ดนี้ ก็พอเล่นได้นะเล่นง่ายนะครับเล่นง่ายแต่ว่ามันเป็นดาบสองคมนะการ์ดนี้ถ้าเกิดก่อสร้างแล้วสุ่มสร้างแลนด์มาร์คแล้วจบเลยมันก็ชนะไปไงแต่ถ้าเกิด สุ่มไอเนี้ยสุ่มสร้างแลนด์มาร์คผิดจังหวะกันวิกก็ขังเนี่ยเท่ากับฆ่าตัวตายเลยนะอ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจการ์ดนี้ก็ไปจัดกันได้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย